สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Charge Life นะคะ ชาร์จพลังงานให้กับชีวิตนะคะ วันนี้นานานะคะจะมา ชวนเพื่อนๆนะคะมา ฮีลลิ่ง นะคะ เพื่อ ล้าง พลังงานลบๆในร่างกายนะคะ พลังงานลบๆนี่ก็มีอย่างอาทิเช่น มีเรื่องให้คิดวุ่นวายในหัวสมองนะคะ มีอะไรรบกวนในหัวสมอง หรือว่ามีอะไรให้ขุ่นเคืองใจ มีเรื่องราว ร้ายๆเข้ามาแล้วมันยังติดค้างคาใจ บางทีเราก็ต้องการการปลดล็อกตรงนี้นะคะ เพื่อบรรเทา เพื่อทำให้ ผ่อนคลายลง บางคนอาจจะปลดล็อกได้เลยทันทีนะคะ และบางคนอาจจะต้องใช้เวลาหลายๆครั้งนะคะ ในการทำนะคะ แล้วก็หลังจากที่เราได้ ดึงพลังงานลบออกแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะมาเพิ่มพลังงานบวก เข้าสู่ร่างกายค่ะ เอาละค่ะทุกคนพร้อมแล้วใช่ไหมคะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว เราจะไปเริ่มกันเลยค่ะ อย่างแรกนะคะ นานาแนะนำให้ทุกท่านนะคะ เอาซาวเบ้านะคะหูฟังนะคะ เอามาครอบไว้ที่หู หรือว่าใครมี small talk ก็เอามาใส่ไว้ที่หูนะคะ แล้วก็ไปอยู่ในที่เงียบๆ อยู่คนเดียวนะคะ อาจจะอยู่ในที่มืดๆได้ยิ่งดีนะคะ เพราะว่าเราจะเห็นพลังงานได้ชัดมากขึ้นนะคะ และอย่างที่สองนะคะ ก็ให้นอนลงค่ะ ในท่าที่สบายที่สุดนะคะ ในท่าที่สบายที่สุดนะคะ เพราะว่านานานะคะจะเป็นคน ศูนย์กลางนะคะ ที่จะเป็นผู้ดึงพลังงานนั้นนะคะ เมื่อทุกท่านทำครบขั้นตอนนี้แล้ว เราไปเริ่ม ทำพิธีฮีลลิ่งได้เลยค่ะ นานาก็จะเปิดดนตรีนะคะ เพื่อเพิ่มการผ่อนคลายมากยิ่งขึ้นค่ะ อย่างแรกเลยนะคะทุกคน เมื่อทุกคนนอน ราบลงไปกับพื้นแล้วนะคะ เมื่อทุกคนนอนราบลงไปกับพื้นแล้ว ให้ทุกคนหลับตาค่ะ หลับตาลงช้าๆ หายใจเข้าลึกๆ แล้วก็หายใจออกค่ะ หายใจใหม่นะคะ หายใจเข้าลึกๆ แล้วก็หายใจออกค่ะ ช้าๆ เราจะทำอย่างนี้3ครั้งนะคะ ครั้งนี้ครั้งที่2แล้ว หายใจเข้าครั้งสุดท้ายค่ะ แล้วคราวนี้เราจะเข้าสมาธิเลยค่ะ หายใจเข้าอีกครั้งนะคะ ลึกๆ หายใจออกค่ะ เอาละค่ะ คราวนี้ก็หายใจตามปกติเลยนะคะ ก็ทำร่างกายให้ผ่อนคลายที่สุดค่ะ เราไปเช็คร่างกายของเรากันนะคะว่า ผ่อนคลายกันดีแล้วหรือยังนะคะ ไปเริ่มต้นจากเท้าเลยค่ะ ไปดูปลายเท้าของเรา ส้นเท้าของเรา หายใจเข้าค่ะ แล้วก็ทิ้งน้ำหนัก ทั้งหมดนะคะ ไว้ที่เท้านะคะ แล้วก็หายใจออกค่ะ แล้วก็ขาทั้งสองข้างของเรานะคะ เราต้องไม่มีการคิดสิ่งใดๆแล้วนะคะ ตอนนี้ ในหัวสมองของเรา ตอนนี้นะคะ ว่างเปล่า เราได้นอนราบลงไปกับพื้น เราไม่มีอะไรยึดติดไว้ เราไม่ได้เกร็งตัวนะคะ ดูซิว่าหัวไหล่ของเราทั้งสองข้างนี้ ผ่อนคลายหรือยัง ถ้ายังไม่ผ่อนคลาย ก็ให้หายใจเข้าค่ะ แล้วก็หายใจออก ไปที่คอของเรานะคะ ต้นคอของเรา ให้ทิ้งน้ำหนักไปกับพื้น กับที่นอน แล้วก็หัวของเรา ให้ทิ้งน้ำหนักไปที่พื้น หรือที่ที่นอน หรือบนหมอน มือทั้งสองข้างอยู่ข้างลำตัว ให้ทิ้งน้ำหนักไปไว้ที่พื้น หรือที่ฟูก หรือที่ที่นอน และขั้นตอนต่อไปนี้จะเป็นขั้นตอนในการ ดึงพลังงานลบออกจากร่างกายค่ะ ทุกท่านยังอยู่ในท่าหลับตานะคะ และพลังงานลบของทุกท่านนะคะ เป็นพลังงานกลุ่มหมอกสีเทานะคะ ที่ตอนนี้ อาจจะวิ่งอยู่แค่บนหัว หรืออาจจะวิ่งอยู่แค่ ตรงใจนะคะ ตรงกลางนะคะ แต่วันนี้เราจะดึงพลังงานลบนะคะ ออกมาทั้งหมดเลยค่ะ ให้ทุกท่านนะคะ เพ่งจิต ไปที่ปลายเท้าค่ะ ปลายเท้าทั้งสองข้างของเรานะคะ มีกลุ่มหมอก ควัน สีเทานะคะ วิ่งอยู่ทั้งสองข้างของปลายเท้าค่ะ เราก็จะต้อนมันนะคะ ดึงมันขึ้นมาทั้งหมดเลยค่ะ ไปที่กลางฝ่าเท้าค่ะ ไปที่กลางฝ่าเท้า ไปที่ส้นเท้า ดึงพลังงานขึ้นมานะคะ ดึงเจ้ากลุ่มควันนั้น ขึ้นมา คราวนี้ขึ้นมาที่น่องค่ะ ดึงมาให้หมดเลยนะคะ ขึ้นมาที่น่องทั้งสองข้างของเราค่ะ ขึ้นมาที่หัวเข่า ดึงมาให้หมดเลยนะคะ เก็บทุกรายละเอียดค่ะ ขึ้นมาที่น่องขาของเรา ทั้งสองข้าง ตอนนี้กลุ่มควันนั้น ได้อยู่ที่ตรงน่องของเรานะคะ เจ้าพลังงานลบๆนี้อยู่ตรงน่องของเราแล้วนะคะ แล้วก็ดึงมันขึ้นมาที่สะโพกค่ะ เก็บมาทั้งหมดเลยนะคะ พลังงานลบๆ ที่ทำให้เราหมดแรง ดึงขึ้นมาเลยนะคะ ตอนนี้อยู่ที่สะโพกแล้ว ขึ้นมาที่สะดือค่ะ ขึ้นมาที่สะดือนะคะ ขึ้นมาอีกค่ะที่หน้าอกค่ะ ท่านใดที่มีเรื่องทุกข์ใจนะคะ มีหลายเรื่องที่อยู่ในจิตใจ ไม่ว่าจะเป็นอารมณ์เศร้า อารมณ์โกรธ อารมณ์โมโห เราไปดึงควันตรงนั้นมาให้หมดค่ะ และจากแขน จากปลายมือนะคะ ปลายนิ้วนะคะ ทั้งสองข้างค่ะ ดึงขึ้นมาที่หัวไหล่ ให้มันมาบรรจบกันอยู่ตรงที่หน้าอกค่ะ เมื่อทุกท่านได้ดึงมันขึ้นมาทั้งหมดแล้วนะคะ ให้มันเดินทางมาสู่ที่คอค่ะ เดินทางมาสู่ที่คอนะคะ จากนั้นขึ้นไปที่ตรงหัวนะคะ ตรงสมองของเรานะคะ ดึงเจ้ากลุ่มควันขึ้นมาที่ตรงสมองของเรานะคะ บางท่านอาจจะมีเรื่องให้คุ้นคิดนะคะ เรื่องให้คิดมาก หลายเรื่องเหลือเกินอาจจะมีปัญหาสะสม สิ่งที่ผ่านมา มันอาจจะพาให้เราหนักหัว วันนี้เราจะมาดูดพลังงานนั้นออกค่ะ พลังงานลบๆของท่านใดที่ยังอยู่ตรงหน้าอกนะคะ ให้ขึ้นมาที่คอ ขึ้นมาที่หัว คราวนี้ เราจะปล่อยพลังออกจากหัวด้านบนนะคะ มาที่ฝ่ามือของนานาค่ะ ปล่อยมันออกมาให้หมดค่ะ เรื่องอะไรที่มันไม่ดี คุณคิด วันนี้มันได้ออกมาจาก หัวอกหัวใจ มันได้ออกมาจากหัวของเรา ปล่อยออกมาให้หมดค่ะ อย่าให้มันเหลือ ตอนนี้ ในสมองของท่าน ไม่มีอะไรแล้วนะคะ พลังงานลบๆ เราได้ดึงมาหมดแล้ว ตอนนี้นะคะ เรากำลังจะ เปลี่ยนถ่ายพลังงานนะคะ เป็นพลังงานบวก เป็นคลื่นลูกใหม่ในชีวิตของท่านนะคะ เรากำลังจะเพิ่มพลังงานลงไปค่ะ พลังงานนี้นะคะ จะเป็นกลุ่มพลังงานสีทองนะคะ ให้ท่านนึกถึง กลุ่มควัน สีขาว หรือ สีทอง ที่กำลังจะ เข้าสู่ตัวท่าน เพื่อเพิ่มพลังงาน ดีๆ พลังงานบวกให้กับท่านค่ะ เมื่อท่านพร้อมแล้ว จงรับพลังงานนี้ด้วยกันค่ะ เราเริ่มปล่อยพลังงานนี้เข้า ผ่านหัวนะคะ ตอนนี้กลุ่มพลังงานบวกนะคะ ได้เข้าสู่ ช่วงหัวด้านบนนะคะ ลงมาที่สมอง ขอให้ท่านดูดให้เต็มที่เลยนะคะ เรามีพลังงานเยอะแยะเหลือเฟือเลยค่ะ บนโลกใบนี้ของเรานะคะ ที่หัว ทั้งหน้าเลยนะคะ คราวนี้พลังงานวิ่งลงไปทั่วหน้าแล้วนะคะ พลังงานที่ท่านเห็นคือพลังงานบวกนะคะ คราวนี้มาที่คอค่ะ เติมให้เต็มนะคะ เติมให้สุดๆไปเลยค่ะ ลงมาที่หัวไหล่ทั้งสองข้าง แล้วไปที่แขนทั้งสองข้าง แล้วก็ชาร์จไปที่ปลายนิ้วของท่านทั้งสองข้าง จากนั้นลงมาที่หน้าอกของท่าน หัวใจของท่านตอนนี้เป็นสีขาว สีทอง ที่สดใสที่สุด เท่าที่เราเคยมีมา ตอนนี้ได้ลงมาตรงกระดูกสันหลังนะคะ ลงมาช่วงบริเวณสะดือ พลังงานนี้ได้วิ่งลงไปถึงบริเวณสะดือของท่านแล้วนะคะ ผ่านกระดูกสันหลังลงมาถึงช่วงบริเวณสะโพก และผ่านจากสะโพกลงมาที่ขาน่องของท่านทั้งสองข้าง แล้วก็ผ่านลงมาที่หัวเข่าทั้งสองข้าง ที่น่องเล็กของท่านทั้งสองข้าง และไปที่ปลายเท้าของท่านทั้งสองข้าง พลังงานนี้ วิ่งวนไปทั่วร่างกายของท่านแล้ว ตอนนี้ท่านได้ชาร์จแบตของท่าน ได้อย่างเต็มที่แล้ว ได้ชาร์จพลังงานของท่าน ได้อย่างเต็มที่แล้ว ตอนนี้เราจะปิดคลื่นสนามค่ะ จากนี้นะคะ ขอให้ท่านค่อยๆลืมตาขึ้นมาค่ะ และลุกขึ้นมานั่งอย่างช้าๆ ช้าๆ เอาละค่ะทุกคน เป็นยังไงกันบ้างคะ ท่านสามารถฟังคลิปนี้ได้บ่อยเท่าที่ท่านจะสามารถจะทำได้นะคะ คลิปนี้เป็นไกด์ไลน์นะคะ ในการ เปลี่ยนพลังงานนะคะ แต่ถ้าใครนะคะอยากจะให้ ทำแบบเจาะจง คิดว่าดีและอยากให้ทำแบบเจาะจง ทำแบบส่วนตัว ก็ติดต่อเข้ามาได้นะคะ ก็ติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะ ทางข้อความ เดี๋ยวเราจะเข้าไปตอบข้อความของท่านนะคะ แล้วคราวนี้เราก็ มาคุยกันค่ะ แล้วก็คราวนี้นะคะทุกท่าน คลิปที่จบลงไปก็สามารถทำได้ทุกวัน ทุกครั้งที่ท่านมีปัญหานะคะ ก็คือว่า เราก็แน่นอนนะเนาะ เราต้องผ่านเรื่องดีๆมา อันนี้ก็คือพลังงานดี แต่ถ้าท่าน เจอเรื่องราวลบๆ เรื่องราวแย่ๆ ท่านก็สามารถเปิดคลิปนี้เพื่อล้างพลังงานลบๆนั้นออก พยายามอย่าให้มันมีมากกว่าพลังงานบวกที่อยู่ในร่างกายของท่านนะคะ ถ้าไม่อย่างนั้นท่านจะไม่มีแรงที่จะใช้ชีวิต ท่านจะไม่มีแรงที่จะทำงาน ฉะนั้นการล้างพลังงานลบเป็นเรื่องที่ดีค่ะ สำหรับท่านที่ ทำไปแล้วนะคะ อาจจะในระหว่างการทำนะคะ อาจจะมีความรู้สึกว่าเหมือนเป็นเหน็บเป็นชาหรือมีอะไร คันอยู่ที่มือลิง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 หรือที่เท้า นั่นคือพลังงานของท่านนะคะ แล้วก็พลังงาน ที่ท่านได้รับลงไปนะคะ แสดงว่าท่านได้รับพลังงานนั้นเข้าไปแล้วนะคะ แต่สำหรับท่านที่ไม่มีความรู้สึกอะไรใด ๆนะคะ ให้ตั้งสมาธินะคะ แล้วก็ลองทำลองฝึกฝนบ่อยๆนะคะ นานาเชื่อเหลือเกินเลยค่ะว่ามันจะ เป็นผลสำหรับท่านนะคะ โอเคค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกันคอมเมนต์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ